ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โชคดีที่เจอพี่คนนี้ คนขับรถ6ล้อน้ำใจงาม เก็บมือถือบนหลังคา คืนเจ้าของ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ได้รับเสียงชื่นชมในโลกออนไลน์ หลังจากผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าสเปคบอลได้มีการโพสต์คลิป คนขับรถบรรทุกใจงาม เก็บมือถือบนหลังคารถ คืนเจ้าของ หลังเจ้าของวางลืมไว้บนหลังคารถ โดยในคลิปนั้นเป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถยนต์คันหนึ่ง ลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนหลังคารถ ในขณะที่รถยังคงแล่นอยู่บนถนน แต่โชคดีมีจังหวะรถติดไฟแดง คนขับหล่อใจงาม จึงลงมาเคาะกระจกรถ บอกคนขับ พร้อมหยิบมือถือส่งคืนให้ หลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาชื่นชมกันเพียบ เช่น น่ารักมากเลยค่ะ มีน้ำใจลงไปหยิบให้ด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปพิก .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ